เอาละครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT Gamer กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Lauriel Offlane ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าทีมเราเนี่ย เกิดการที่แบบว่า draft mage มา ห้า ตัวเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นแบบทีม mage นะครับทุกคนผมก็เลยแบบว่าเอา Lauriel มาเป็น offlane นะครับทุกคนก็จะเป็นวิธีการเดินเกมของผมนะครับสำหรับ Lauriel offlane นะที่เจอทีมแบบ mage ห้าเลยนะครับ อ่า ก็พยายามเคลียร์ creep ไปด้วย skill หนึ่งนะครับสำหรับ Lauriel นะ โอเค ควรกัก skill สองไว้นะครับสำหรับเล่น Lauriel นะ ผมก็บอกทุกคลิปเลยนะสำหรับการเล่น Lauriel เนี่ยควรใช้ skill สองในจังหวะที่แบบสำคัญเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็น skill ต่อของจังหวะนะครับ เพราะว่าอ่า skill สองของ Lauriel เนี่ยมันยิงได้สาม stack นะครับทุกคนหรือสามเม็ดนั่นเองนะเห็นไหม ก็จะทำให้แบบ skill อื่น cooldown ลดลงนะ ก็เราก็ยืนเลนเจอเป็นม้าด้วยนะครับทุกคน Challenger ก็จะเอาเป็นเวกมานะครับสำหรับเล่น Lauriel นะ ก็จะทำให้ Lauriel ถึกขึ้นนะครับทุกคนในการเข้า teamfight อย่างเงี้ยก็จะแบบลำนานนะครับ อ่า ก็ฟาร์มไปก่อนครับ ก็สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะให้กำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปนะ ก็เอานกไปครับ เจอ mage ห้าแบบนี้ก็ ไม่รู้จะชนะไหมนะก็มาดูกันนะครับทุกคน ถ้าเล่นดีมันก็ชนะนะ เอาจริงนะ โอเค ก็ item ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็น Soul Scroll นะครับ เป็นตัดเลือดนะครับ เพราะว่าตัดเลือดเนี่ยมันบวก stat ที่เหมาะกับ Lauriel มากเลยนะ ได้ทั้งลด cooldown ได้ทั้งฟื้น mana นะ โอเค ยังไงจังหวะนี้ กดวีกไป โอเค สวย ได้สอง น่าจะได้หมดนะเนี่ย เก็บ stack รัวๆจังหวะนี้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ยังไงเพื่อน เอาเลย damage ของ mage ห้าเนี่ยมันเวอร์อยู่แล้วนะครับ mage ต้นเกมนะ damage เนี่ยเหลือเฟืออยู่แล้วครับ โอเค ก็ปล่อยมวยเข้าไปนะ ก็เราก็มา tag กลางก่อน เล่น Lauriel offlane เนี่ยมันเกิดง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอ่า Lauriel offlane เนี่ยมันไม่มีคนที่แบบว่าค่อยมา tag เลนเรานะครับ แล้วก็ Lauriel offlane เนี่ยมันสามารถ tag เลนกลางได้ด้วยนะ มันเลยแบบส่งผลดีต่อการเล่น Lauriel offlane นะครับ มันก็จะเกิดง่ายนิดนึงนะ เพราะว่า Lauriel เนี่ยมันเป็นตัวที่ต้องการของนะครับ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะ เพราะฉะนี้ก็ขอกลับก่อนนะ อ่า Lauriel เนี่ยมันต้องการของนะครับ เราก็จะเน้นไปทางด้านของที่แบบลด cooldown ซะมากกว่านะ เล่น Lauriel นะ ก็ถ้าใครอยากให้ผมเอ่อทำคลิปตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ พร้อมตอบพร้อมทำเสมอนะ โอเค ตอนนี้ก็เดินทางมาถึง สี่ร้อย กว่า sub แล้วนะครับทุกคน ก็ขอบคุณมากๆนะที่ทุกคนแบบอ่า กดติดตามหรือสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะ โอเค จังหวะนี้โดดมา ยังไงเพื่อน โอ้โห โดน แย่ละ ตาย ช็อตเมื่อกี้ก็พลาดไปนะครับทุกคน อ่า ก็ไม่เป็นไรนะ ถือว่า อ่า ผมโยนไปก็แล้วกันนะครับ ช็อตเมื่อกี้เพราะว่า อ่า ผมเห็นตูเลนนะครับ นึกว่าตูเลนจะมาเติมนะ แต่เขา อ่า ดันฟาร์มต่อนะครับ เลยแบบเสียจังหวะไปเลยนะ เสีย kill ไปเลย ยังไง โอ้โห ไม่ได้ด้วย เราเสียทั้งทุก combo เลย แต่ไม่ได้เขามานะ ขโมย buff ฟ้าไป ทำการ invade นะครับช็อตนี้ เอามีหน้ามา แย่แล้ว buff ฟ้าฉัน โอ้โห มีหน้าได้นะครับ ก็เล่น Lauriel ก็ อ่า พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆนะ แบบกัก skill สองเหมือนที่ผมบอกนั่นแหละ เล่น Lauriel ไม่ได้มีอะไรมากเลยครับทุกคน แต่ถ้าแบบว่า อ่า พยายามแบบกะจังหวะ skill ของศัตรูด้วยนะในการหลบนะ skill สองมันคือแบบเป็น skill ที่จำเป็นมากเลยนะสำหรับ Lauriel นะครับ ผมแนะนำเลยนะในการเข้า teamfight Lauriel เนี่ย ควรจ่าย skill หนึ่งให้โดนศัตรูก่อนสักหนึ่งตัวนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบต่อ combo ได้นะครับ อย่างเช่นแบบว่าใช้ skill หนึ่งโดนศัตรูตัวหนึ่งอย่างเงี้ย เราก็ใช้ skill สองเปิด ulti skill สองกับ skill หนึ่งก็จะ reset กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ก็จะทำให้ต่อ combo ได้นะ ผมพูดทุกคลิปเลยนะสำหรับ combo ของ Lauriel นะครับทุกคน ก็ลองอ่าไปเล่นกันดูนะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้สองนะครับ ใช้หนึ่งไปเรื่อยๆก็สามารถเคลียร์ wave ได้แล้ว ใช้หนึ่งสองครั้งแบบปุ๊บปุ๊บ creep ก็หายหมดแล้ว Lauriel โอเค ตีป้อมไปถ้าเขาไม่มากันก็ชิวๆครับ easy ถ้าเขาไม่มากันนะ ก็ตีไปนะ อ่า โอเค ก็ได้เป็น Soul Scroll มาแล้วครับทุกคน เราก็จะมีลด cooldown ในการเล่นละ เพราะว่าเรามีรองเท้าด้วยไง แล้วก็พลังแฝงด้วยนะ ลด cooldown ก็น่าจะครบ สี่สิบ นะ ในการเล่น teamfight โอเค ลิง ยังไงเพื่อน เดี๋ยวกดดันเขาก่อนนะ เอ้ย โอ้โห โดดใส่อย่างนี้ ยังไงเพื่อน มาดิ มาดิ หลบ ทุบไม่โดนด้วย อ่า กดวีคไป หลบไป สวย มา ยังไง มาเลยเพื่อน ลำอยู่ พยายามแบบอยู่ในวงไว้นะครับ สำหรับการเล่น Lauriel นะ เล่น Lauriel ห้ามออกจากวงนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนะ เพราะว่า อ่า วงเนี่ยมันสามารถทำให้เราลด cooldown ได้นะ ลด cooldown skill ได้นะครับทุกคน เราก็จะต่อ combo ได้เรื่อยๆนะ มาเปิด ulti ยังไง ออกไป โอเค ไล่เข้าไปนะครับ ก็เราก็จะไปทำกลางต่อเลยนะ ขอกลับก่อนช็อตนี้เลื่อนหมด โอเค
Look forward, not backward.
ก็เอ่อเราเจอเป็นป่าลิงด้วยนะ เกมนี้ ถ้าเราแบบหลบไม่ดีเราอาจจะโดน burst ตายนะครับ อ้าว ยังไงมีหน้าโดนเห็ดติดอย่างนี้ก็เสร็จสีเพื่อน รออะไรล่ะ เกมนี้อาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราไม่มี damage กายภาพนะ การขึ้นบ้านอาจจะยากลำบากสักนิดนึงนะ เกมนี้ แต่ damage คือแบบเพียงพอมากเลยนะในการ fight ดูดิ หายไปทีละตัวเลยครับทุกคน คือ damage มันแรงมากเลยนะ mage ห้า ทั้งมาแกนก้านู่นนี่นั่น ทูเลนยิ่งแรง ทันเดอร์เบิร์ดทีเดียวหายเลยก็มี ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูครับสำหรับการเล่น Lauriel นะ Lauriel เนี่ยพยายามแบบออกของให้อ่าแก้ตามสถานการณ์นะ แก้ตามเกมนะ ไอเทมไม่ตายตัวนะครับ แต่ควรออกไอเทมลด cooldown ให้เอ่อเพียงพอในการแบบใช้ skill นะครับ หรือเออให้มันถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับทุกคน
Be humble.
โอเค คือแบบเราไม่ค่อยได้ไปเล่นกับเพื่อนเลยนะ กลับมาเอา buff ฟ้าก่อนแล้วกัน คือแบบเพื่อนแบบเอ่อคิวแบบยับยับเลย เพราะว่าตัวมัน damage แรงนะ ทีมเรา
May our cause prevail.
ยังไงลิง พยายามแบบเอ่อยืนเลนไปเรื่อยๆนะครับ offlane พยายามแบบทำ wave อย่าให้แบบ creep มาเดินในเลนนะครับ ก็เฝ้าเฝ้า creep ไว้นะ เฝ้าเลนไว้นะ แล้วก็ให้ไปให้เพื่อนไปทำแบบเลนกลางกับเลนบนนะครับ ถ้าเราแบบทำเลนนี้นะ เอายังไงเปิดจังหวะนี้ เฮ้ย โดดทุบยังไงเพื่อน ได้มีหน้าปะ เอาหน่อย สวย โอเค โอ้โห โดนจับลาก หาย ช็อตเมื่อกี้ก็พลาดไปนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมไม่ได้ออกรองเท้าเป็นรองเท้ากันกันเวทนะครับ มันเลยแบบไม่มีต้านสถานะเนี่ย เลยโดนมวยลากเข้าไปกินในป้อมเลยเมื่อกี้ ผมพยายามกดแช่แล้วนะ แต่กดไม่ติดนะเมื่อกี้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เกมก็ยังดีนะ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะ ได้ buff ฟ้าละ เราทำเลนล่างก่อนเพื่อนเอาโหไปตายสองตัวเลย ยังไงมาโอ้โหโดนมือกดแช่หลบโอ้โหโดนปิดจังหวะนี้เปิด ulti อ่าโอ้โหโดนคอไม่ยากดเพื่อ ฉันเมื่อกี้ก็พลาดไปนะครับคือแบบว่าเออเรากดแช่แบบเสียจังหวะนิดนึงนะ
Love is enduring.
ถ้าเราไม่กดแช่เอ่อตอนม้าแบบใช้ skill มาเราคงแบบน่าจะไหวอยู่นะเมื่อกี้ แต่กลัวม้ามันแบบ stun เรานะครับเพราะว่าด้วยความที่ว่าไม่มีรองเท้ามันจะ stun นานกว่าปกตินะ เมื่อกี้ตายอยู่แล้วเหรอครับคือโดนลุมซะขนาดนั้นไม่น่ารอด เขาน่าจะแค้นเราแหละหรือว่า ขอมาฟ้านะเพื่อนอย่านะอย่านะโอเค ก็จะพยายามลงคลิปทุกวันเลยนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะขอคนละหนึ่งติดตามเท่านั้นนะครับ ไปเลยมีหน้าหายไปดิเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย ปึ๊บปึ๊บลำในป้อมโอเคสวยยังไงเพื่อนเทลโอ้โหเทลซอยจะได้หรือเปล่าเขามีดาบกันเวทด้วยโอ้โห damage ไม่พอ ตัดมาช็อตนี้กันเลยครับทุกคนเอาฝั่งศัตรูตัดมาช็อตนี้คือแบบฝั่งศัตรูตายไปสี่ตัวแล้วนะ ดูเล่นเกมหมด ก็ item ชิ้นต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นทอยนะครับเพราะว่าทอยเนี่ยเอามากันเวทนะกันแรดเบิร์ดนะครับทุกคนเทลเนี่ยกันเทลด้วยนะนิดนึงเพราะว่าเทลมันยิงเป็น พลังเวทนิดหน่อยนะครับทุกคน เป็นคีเวทก็มีนะสำหรับเทลนะ ก็ item นี้ก็เหมาะสำหรับ Lauriel เลยนะเพราะว่ามันได้ลด cooldown แล้วก็ได้กันเวทด้วยนะครับทุกคน ก็เป็น item อีก item หนึ่งนะที่แบบว่าเอามาแก้เกมน่าหยิบน่าออกมากเลยนะ โอเคขอเอามาฟ้าก่อนนะเราจะได้แบบลำ teamfight แบบยับยับนะครับ รอดนะพยายาม โอเคโอ้โหมวยจังหวะนี้กดวีกไปโอ้โหโดนเศร้าโอ้โน ลบโอ้โหสี่ตัวห้าตัว โอเคแล้วก็ช็อตนี้ก็จะพยายามไปเติมเพื่อนนะครับคือแบบว่า อ่าฝั่งเราอ่ะมันขึ้นบ้านยากอยู่แล้วนะเพราะว่าไม่มี carry นะ เราต้องรีบไปเติมนะครับคือแบบเราดันได้สามทางนะตัวโลกกำลังเดินตูมเตรียมตูมเตรียมสามตัวแต่ไม่รู้จะจบได้ไหมเพราะว่าไม่มีตัวตีบ้านมาเลยเพื่อนสามคนก็น่าจะไหวสามต่อสาม damage เราเวอร์กว่าละ มาเปิด ulti มาจังหวะนี้ ยังไงเราอ่าพยายามแบบละลายตัวแบบแท้งก่อนนะเพราะว่าแท้งมันสู้ Lauriel ไม่ค่อยได้นะครับ เห็นไหมมีหน้าล่วงไปละ ยังไงเทลยังไงเพื่อน มาหน่อยโอ้โหโดนยิง มาดิลำไปลำไปสวยงามเอามาก่อนมาจะมาจะเกิด โอเคตายไป จบเลยครับทุกคนพยายามจบอยู่โอ้ยแลดมา เร็ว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 ฆ่ามันสวย จบซะ โอเคครับก็จบไปนะครับสำหรับเกมนี้นะก็มาดูกันนะว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับทุกคน โอเค เราก็ได้ที่เอ่อห้านะได้ที่โหลเลย
Kneel before your
นะก็ให้เขาไปนะครับสำหรับตัวเลนนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน